ถ้างั้นก็มาเตรียมตัวกันได้แล้วแหละไดอาน่า อ้าวนี่ยังไงล่ะจ๊ะ นี่เดี๋ยวจะทาตรงนี้ก่อนนะ ใช่แล้ว sprinkle เลย อ้าวเจอแล้วเจอแล้ว <laughs> นี่ไงทำแบบนี้เลยนะ ว้าวได้มงกุฎมาแล้ว ทีนี้ก็ห่อเลย มาแล้วจ้ะ ลูกรักของแม่มาพร้อมกับมงกุฎเลยเหรอ ใช่แล้ว
ฟังให้ดีนะ และนี่ก็คือเจ้าหญิงน้อยของพวกเรา
ว้าวดีจังเลยเอาเวอ
เจ้าหญิงไดอาน่า
ฮะราชาระวังนะคะ ไม่ ไม่นะเจ้าหญิง ไปไหนแล้ว ลูกของแม่ อ๋อข้ายังเชื่อ ขอบคุณนะคะ
ฉันอยากจะแต่งตั้งให้เธอเป็นบริการกันละกัน
เรื่องราววันนี้ควรนำไปทำเป็นหนังนะเนี่ย
อันนี้ครับ เดี๋ยวก่อนเซ่
ฮะเจอแล้วเจอแล้วเจ้าหนูน้อย เฮ้ยไปไหนอะ <laughs> อยากจะไปตรงนู้นเหรอได้เลยงั้นเปิดเลยมา ใช่ตัดเลยจ้ะ โอ้น่ารักจังเลยอะงั้นเดี๋ยวใส่ให้ใช่แบบนี้แหละ ว้าวดีจัง ถ้างั้นก็ใส่เจ้านี่หน่อยดีไหมใช่ใส่ตรงนี้ด้วยแล้วก็เพชร ไปกันเถอะมาทำมงกุฎกัน นี่ไงใส่กาวร้อน perfect สุดๆนี่จ้าเรียบร้อยแล้วล่ะ ต่อไปก็คือ รองเท้า ว้าวไปกันเถอะ มาแล้วมาแล้ว
เจ้าหญิงน้อยได้แล้วพะยะค่ะ
ดีจังเลย แต่ว่าไม่เห็นมีใครเลยอะ ทำไมอ่ะ
คนอื่นๆหายไปไหนกันล่ะเนี่ยเดี๋ยวผมไปหาให้นะครับ ไม่เห็นมีใครเลย
โธ่น่าเบื่อจังเลยนะ ทรายเขาไม่มีชีวิตนะ ฮะนั่นอะไรนะ เฮ้หวัดดี ฮะหวัดดีมาเล่นด้วยกันมาหวัดดีฉันชื่ออเล็กซ์ส่วนนี่คือเลเล่หวัดดีจ้าฉันชื่อแดนะมาเป็นเพื่อนกันเถอะนะ ฮะดีจังเลยเอ้าคุณบริการ
เดี๋ยวก่อน
ไม่นะคะ
เป็นเจ้าหญิงก็ต้องเล่นกับเจ้าหญิงเท่านั้นนะครับ
บาเล่อะไรเนี่ยโห เฮ้ยก็ได้ก็ได้ เดี๋ยวเราทำกระโปรงก่อน นี่ไงจ้าใส่เข้าไปเลย เอาล่ะได้เวลาจุ่มสี ใช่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 เอาสีนี้แหละโอเค paint เลย โอ้ว้าว <laughs> ถ้างั้นขอ checklist หน่อย โอเค
โอเคได้แล้ว ลูกรักมาแล้วเหรอ ได้เวลาไปเรียนแล้วนะนี่ไง
เรียนบัลเล่ต์งั้นเหรอคะ โอ้หวัดดีค่ะและนั่นก็คือเพื่อนๆที่เป็นเจ้าหญิงเหมือนกัน หนูอายอ่ะ
ไม่เห็นจะต้องอายเลยลูก ลูกทำได้อยู่แล้วล่ะนะ
ฮะหวัดดีทุกคน มาเล่นด้วยกันมะฉันเล่นเฉพาะเจ้าหญิงที่มีเพชรเธอมีหรือเปล่าอ่ะ ไม่มีหรอ เธอทำไงดีเนี่ย
เอาล่ะเริ่มเรียนกันได้
โอ้ไดอาน่าเป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่ไปเร็วเข้ามาช่วยกันเร็ว อ๋อก็ได้แต่แบบนี้เหรอ
ใช่อ๋อฉันว่าเราต้องช่วยเธอแล้วล่ะโอเคลิลลี่เธอทำได้ไงอ่ะโหเจ๋งไปเลย ฮะมาเต้นเร็วเข้า อ้าวมาทางนี้เดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะมาเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเอาแล้วห่อตัวด้วยผ้านี้เลยทีนี้ก็มัดเลยนะ นี่ใส่เจ้านี่เข้าไปเลยจ้า เอาแล้วก็ใส่เจ้านี่ด้วยนะใช่แล้วใช่แล้วตัดเลย ว้าวติดไว้ตรงนี้ ฮะได้แล้วเลยจ้า อ่ะรอให้มันแห้งหน่อย นี่ใส่ตรงนี้ด้วยนะ ว้าวแล้วก็ตกแต่งว้าวสวยจริงๆเลยล่ะ <laughs> เราต้องใช้อย่างอื่นใช่ไหม เอาเจ้านี่ออกก่อนเลย
เฮ้ยเจ้าหญิงได้เวลาไปแล้วนะพะยะค่ะ
เข้าใจแล้วล่ะ เฮ้ยเธอไม่ชอบเต้นบัลเล่ต์เหรออ๋อเดี๋ยวก่อนนะ
นี่เอาไปเลยจ้ะ
อ๋อ โธ่ให้ตายสิคะ ว้าว งานยากเลยนะเนี่ยเฮ้เฮ้ระวัง เฮ้ยฉันทำไม่ได้หรอก ฉันไม่อยากจะเป็นเจ้าหญิงอีกต่อไปแล้วอะ อย่าเพิ่งท้อสิเธอทำได้อยู่แล้ว ฮะ เฮ้ยนี่ยังไงล่ะ โอเคก็ได้ค่ะโอเคถ้างั้นก็เดินแล้วจะเดินเลย แบบนี้ล่ะคะ ว้าวเก่งมากเลยค่ะ
โอ้เก่งจริงๆเลยจ้ะลูกรัก อ๋อนี่จ้ะ
ดีจังเลย งั้นขอไปเช็คอีกอันหนึ่งได้มั้ยใช่ มาวาดรูปกันเลยอะ ทีนี้เราก็ได้เจ้านี่มาแล้ว เอาล่ะใส่กระดาษโฟมแผ่นลงไป นี่วาดเลยนะ ใช่ใช่ใช่ได้เวลาของกรรไกรแล้วล่ะจ้ะ อันหนึ่งติดไว้ตรงนี้ เราจะต้องใช้กาว ค่อยๆม้วนออกมา ได้ยินหรือเปล่า เราจะต้องใช้เจ้านี้แต่ได้เป็นชิ้นเล็กๆท้ายเป็นสีขาว แล้วก็วางเรียงกันไปเลยใช่แล้ว แล้วก็ข้างบนเป็นสีดำ <laughs> จากนั้นก็ตกแต่งให้เรียบร้อยว้าวสวยจังเลย จากนั้นก็ใส่ตรงนี้เลยนะว้าวเปียโนของเราเสร็จเรียบร้อยปะไปกันที่ปราสาทต้องเรียนอะไรอีกอะดนตรีงั้นเหรอ A B C เป็นไงคะ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ๋องั้นเหรอ เธอทำได้อยู่แล้วล่ะนั่นอะไรตั๋วไปคอนเสิร์ตเหรอ คอนเสิร์ต Huntrix ฉันจะพลาดได้ไง อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ถ้างั้น บรรเลงเพลงกล่อมให้เขาหลับไปเลย <laughs> เอาหลับปุ๋ยไปแล้วดีจังค่ะ ไปเร็วเข้า เอาได้ผลแล้วไปเร็วฮะนี่ไปกันได้แล้วโอเคไปเถอะ งานคอนเสิร์ตครั้งนี้ฉันจะพลาดได้ไง ไปเลยจ้ารีบเลยโอ้ยฉันชอบมากเลยขอยืมเจ้านี่หน่อยนะ อ่ะเปิดหน่อยจ้ะ ทีนี้ก็วาดเลยใช่แล้วแบบนั้นแหละโอเคเรียบร้อย ทีนี้ก็ติดกาวไว้ตรงนี้แล้วก็ใส่กาวร้อน ตัวพีน่ะเหรอย่อมาจาก Princess อ้าวแปะไว้ตรงนี้เลยใช่แล้ว ว้าวไปกันเลยจ้ะ ฮะมาแล้วมาแล้วอ๋อไม่มีใครเห็นฉันแน่เลยจำเธอไม่ได้งั้นต้องใส่แว่นตาเพิ่ม ฮะดูสิสุดยอดเลย อันนี้ เชิญเลย สาวๆ
Let's go.
เฮ้ยยกมือขึ้นเร็วเข้า ฮะอเล็กซ์ลิลี่วันนี้ฉันมีความสุขจังเลยจำไว้นะเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป อ๋อไม่ อะไรกันเนี่ยพระราชาเหรอ อ๋อทำไงดีฮะไปเร็วเข้า ฮะขึ้นไปแล้ว
นี่มันรองเท้าของเจ้าหญิง
Aha.
เจ้าหญิงจะต้องอยู่แถวๆนี้แหละครับ
Okay.
รองเท้าเนี่ยจะถือไปก็แปลกนะ ถ้างั้นได้เวลามาเปลี่ยนเธอแล้วละจ้าเอาไหนดีนะ ต้องใช้อันนี้หรือว่าอันนี้ดีอะ งั้นเริ่มจากเจ้านี่เลยดีไหมใช่แล้ว นี่ไงหยอดกาวร้อน perfect เลยจากนั้นก็ตามด้วยเจ้านี้อ่ะฮะ ว้าวรองเท้าวางไว้ด้านบนแล้วก็ใส่ริบบิ้นตรงนี้ ครอบฝาได้เลยนี่ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะLaLiLu มาแล้วพะยะค่ะ
อ๋อ
ลูกรักหนูอยู่ที่ไหนกัน
อ๋อนั่นดูสิเจ้าหญิงอยู่ข้างหลังอะ ฮะฮอทดอกเหรอ ทำไงอะก็กินแบบนี้ไง ได้แล้วล่ะค่ะทานได้อร่อยนะ
Thank you.
เจ้าหญิงกินไม่เป็นเหรอแบบเนี้ย เธอทำได้อยู่แล้วไดอาน่า ฮะ อร่อยจังเลยอะ ประกาศเรากำลังตามหาเจ้าหญิงอยู่ใครเห็นไหมครับ เจ้าหญิงจะต้องใส่รองเท้าคู่นี้ได้งั้นเหรอฮะเกิดอะไรขึ้น
Huh?
กินเลยกินเลยโอ้ยไหนขอไปดูหน่อยซิว่าเกิดอะไรขึ้นอ๋อรองเท้ามันเล็กเกินไปนี่ไม่ใช่เจ้าหญิงทำไงดีอะเราต้องพาเขากลับไปแล้วมั้ง
Okay.
แต่ว่าฉันไม่อยากจะจากเธอไปเลย ไดอาน่าฉันว่าตอนนี้เธอได้เวลากลับบ้านแล้วล่ะทำไมอะทุกคนกำลังตามหาเธออยู่ งั้นมาทำชุดให้กับเจ้าหญิง นี่ไงได้แล้วว้าว ไม่เอาไม่เอาฉันเบื่อแล้วฉันอยากได้อะไรที่มันดูธรรมดากว่านี้ได้มา ฉันจะไม่กดไลค์ให้เธอนะโอเคก็ได้ ขอยืมหน่อยได้ไหมคะ ตัดตรงนี้เลยนะ ใช่แล้วนี่ไงแปะไว้ตรงนี้แล้วก็ใส่กาวร้อนโว้ได้แล้วได้แล้ว นี่ไงติดไว้เลยนะ อ๋อสวยจัง แต่ว่าเราต้องใส่วอลลุ่มเข้าไปอีกขออีกอันนึง
Hey.
ได้แล้วนี่จำได้ไหมต้องทำแบบนี้นะ อ๋อได้แล้วละจ้าใส่เลยตกแต่งเลยนะ อ๋ออันนี้สวยจังนี่ไง แล้วก็ใส่มงกุฎ สวยจัง ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะLaLiLu ยังไงก็ช่วยกดไลค์ด้วยนะโอเค ไปได้แล้ว สวัสดีค่ะ ใครลูกรัก ไดอาน่าแม่ค่ะพ่อค่ะ
Aww.
พ่อลูกกลับมาแล้วเหรอ เราน่ะเก็บสมบัติให้ลูกอยู่นะนี่ไงลูกรักนั่งตรงนี้นะ ได้เวลามาเลือกชุดกันแล้ว นี่จ้าแม่นะซื้อมาให้ลูกเลยนะ ขอบคุณค่ะอ๋อนั่นรถใหม่ ใช่เอากุญแจไปเลยลูก
Wow.
ขอบคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่ ได้เวลาไปซ่าแล้วเจ้าหญิงคนเก่ง แต่ว่าหนูไม่มีความสุขเลย เป็นอะไรลูกรัก หนูอยากจะเจอเพื่อนของหนูนะคะ เพื่อนงั้นเหรอ ได้ ถ้าอย่างนั้นไปตามหาเพื่อนให้หน่อยนะ เพื่อนเหรอครับได้ครับ เพื่อนสามัญชนของเจ้าหญิงจะมีหน้าตาเป็นแบบไหนเริ่มจากตัดกระดาษเลยดีไหม ว่าแล้วก็ตัด เราจะต้องมี4 ชิ้น ทีนี้ก็เอาแผ่นที่ปริ้นออกมา เอาไหนดีนะอันนี้เหรอ ได้แล้วได้แล้ว ทีนี้เราก็วาดส่วนด้านหลังเลยจ้ะ ระบายสีให้สวยงาม โอ้มาแล้วก็เกย ฮะได้แล้วละจ้ะ ตัดหน่อยนะ โอเคติดไว้ตรงนี้ นี่ไงประกอบแล้วเรียบร้อยมาแล้วใส่ริบบิ้นหน่อย
อะไร
หมายความว่าไงคะ
เข้าไปเถอะนะโอเคก็ได้
เข้าไปหน่อยสิ
แป๊บเดียวนะ ไปได้แล้วล่ะ เฮ้ยมาถึงแล้วครับ
นี่เปิดตาได้แล้วเลยจ้ะ Happy Birthday นะจ๊ะลูกรักอเล็กซ์ลิลี่เอาเขาไม่ได้อยู่ที่นี่นี่นะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเสเปิดของขวัญก่อนเสลูก
ไม่เอาหนูไม่อยากได้ของขวัญอะไรทั้งนั้น ก็ได้ค่ะ หนูไปก่อนนะคะ
Hey.
เฮ้ยเสียงใครฮะอเล็กซ์ลิลี่ไม่จริงนะ
ลาลิลูช่วยทำนี่หน่อยสิ
ได้เลย อ๋อถ้างั้นได้เวลาตัดแล้วล่ะ โอ้ดูดีจังงั้นแบ่งครึ่ง ได้แล้วได้แล้ว นี่ไงใส่ไว้ตรงนี้ แล้วก็ใส่กาว ได้แล้วพอยัดไส้แล้วข้างในมันก็จะเป็นรูปภาพต่างๆอัลบั้มรูป Friendship นี่เอง ฮะดีจัง ตกแต่งแล้วก็ใส่ลูกปัด นี่ไงน่ารักสุดๆไปเลยเธอว่ามา อันนี้จ้ะ
อันนี้ฉันให้เธอ
Thank you.
อ๋อขอบคุณนะ
Aww.
มันสวยมากๆเลยอ่ะฉันชอบจริงๆอ๋อนี่ตอนที่เราเป็นเด็กๆ
เจ้าหญิงกระผมขอตัวก่อน
เดี๋ยวก่อนสิคุณบริการจะไปไหน
ไหนขอดูหน่อย
เอ้ยจำได้หรือเปล่าอร่อยมากเลย ฉันไม่เคยกินขนมหวานที่อร่อยขนาดนั้นมาก่อนเลยล่ะ ฉันมีความสุขมากๆทุกคนไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันไม่เคยกินขนมแบบนั้นมาก่อนทุกคนต่างก็คิดว่าเจ้าหญิงได้กินครบทุกอย่าง แต่ไม่เลย <laughs> เดี๋ยวสิขนมสายไหมตอนที่เราไปงานคอนเสิร์ตอะ ดีจังเลยเป็นวันที่ดีที่สุดของฉัน
ฮัลโหลฮัลโหลใช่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 
อ๋อรูมี่มิล่าโซอี้
Hello.
ฮันเช็คส์ ยิ้มหน่อยครั้งนี้จะต้องเป็นภาพที่น่าจดจำไปตลอดกาล